สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Hino นะครับ New FC 9J นะครับ210 แรงม้านะครับกระบะนะครับปีเนียมนะครับพร้อมคอกนะครับพื้นเป็นสแตนเลสนะครับสภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้งานนะแต่งเป็นสแตนเลสนะครับภาพเครื่องยนต์นะครับ210 แรงม้านะครับสามารถเปิดด้านข้างได้นะครับ เปิดด้านข้างแบบนี้นะครับเอาไว้ขึ้นลงของได้สะดวกนะครับคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมา 68,750 กิโลเมตรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับจะมารีวิวรถบรรทุก สวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังนะครับรบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Hino นะครับ New FC 9J นะครับ210 แรงม้านะครับ สำหรับรถคันนี้เป็นกระบะนะครับปีเนียมนะครับ พร้อมคอกนะครับความยาว6 เมตร60 เซนติเมตรนะครับ พร้อมชุดแต่งงามๆแบบนี้นะครับ พื้นเป็นสแตนเลสนะครับ รถจดทะเบียนปี 2565 นะครับ วิ่งมานะครับ 60,000 กว่ากิโลนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พื้นเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับ ชุดแต่งสวยๆนะครับ เต็มๆนะครับ ชุดแต่งสแตนเลสนะครับ ด้านข้างนะครับ ข้อดีของรถคันนี้นะครับ กระบะด้านข้างนี้นะครับเป็นปีเนียม พร้อมชุดแต่งสแตนเลสนะครับสามารถเปิดด้านข้างได้นะครับ นะครับ เปิดด้านข้างได้นะครับ เพื่อนๆดูนะ เปิดด้านข้างแบบนี้นะครับเอาไว้ขึ้นลงของได้สะดวกนะครับ ดูชุดแต่งนะครับชุดแต่งเป็นสแตนเลสนะครับ พร้อมกับคัสซีสวยๆงามๆนะครับเพื่อนๆดูนะครับแผ่นดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ210แรงม้านะครับอันนี้ทางด้านซ้ายนะครับ รถสวยๆนะครับเดิมๆนะครับ หัวน็อตนะครับ มาจากศูนย์นะครับยังไม่มีการหรือการแกะใดๆนะครับผม ตัวนี้เป็น ใต้หัวเก๋งนะครับ สวยๆนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ทางด้านขวานะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์นะครับครบถ้วนนะครับสวยๆสมบูรณ์นะครับ เกียร์6 สปีดนะครับ พร้อมกับต่อคันเกียร์ให้สูงนะครับเข้าเกียร์ได้ง่ายนะครับ พวงมาลัยก็มีถุงลมนิรภัยนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมา 68,750 กิโลเมตรนะครับ รถคันนี้นะครับจดทะเบียนวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ HINO New FC9J 210 แรงม้านะครับกระบะบรรทุกปีเนียมพร้อมชุดแต่งงามๆแบบนี้นะครับ6เมตร60เซนติเมตรพื้นสแตนเลสนะครับ รถจดทะเบียนปี 2565 วิ่งมา 60,000 กว่ากิโลนะครับ ราคาที่เต็นท์ตั้งไว้นะครับ 1,399,000 บาทนะครับจะสดจะผ่อนนะครับสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0899192600 นะครับติดต่อธนพลนะครับเรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สำหรับก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์ด้วยนะครับผม อยากให้เรารีวิวรถแบบไหนนะครับ ประเภทไหนนะครับรบกวนช่วยคอมเมนต์มานะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับท้ายคลิปนะครับ ลูกค้าที่มาซื้อรถกับเรานะครับฟรีค่าจัดค่าโอนเข้ารวมไปเหลืองฟรีนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดต้องการรถบรรทุกไว้ใช้งานสามารถเข้ามาชมได้ที่เว็บไซต์ www.jjautocar2กระทุ่มแบน.com หรือจะเข้ามาชมได้ที่ เพจ Facebook JJ Autocar 2
คันนี้นะครับ เรามีค่าแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านนะครับคนละ 10,000 บาทนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ